มันฝรั่งต้มจ้า วันนี้พ่อใหญ่ทำอาหารฝรั่งทานจ้า ตอนนี้เราก็ต้มมันนะคะ ต้มมันไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมหอมหัวใหญ่ไว้หั่นรอนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็ทำเนื้อแซนด์วิชนะ open sandwich เนาะ ก็ใส่เกลือกับพริกไทยจ้า เดี๋ยวแกก็จะมาทอดในกระทะนะ ทีนี้เราก็จะมาทานกับมันฝรั่งกันค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเป็นไง จากนั้นหอมที่เตรียมหั่นแล้วก็มาใส่มาการีนนะ แล้วก็ใส่เกลือน้ำตาลนิดหน่อยให้เขาสุกไปเรื่อยๆ โดยใช้ไฟอ่อนๆนะ จากนั้นก็ใส่เนยลงไปค่ะ เราจะผสมน้ำมันนิดหน่อย อันนี้เราก็ใส่เนยไปนะ เราก็เอามันฝรั่งที่ต้มนะ มาผัดจ้ะ มาผัดกับเนยจ้ะ เราก็จะคนเป็นบางครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้เขาไหม้ค่ะ จากนั้นกระทะร้อนแล้วเราก็จะมาทอดเนื้อกันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ Danish beef นะคะ เป็นอาหารพ่อใหญ่จ้า อาหารฝรั่งมาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ